สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง7ประจันบานสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับค่าย PG เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมกระต่ายโชคลาภกันให้ดูนะคะ เห็นว่าเกมนี้แตกดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเบ็ด10 บาทกันเลยนะจ๊ะ หมุนออโต้เหมือนเดิมนะคะ 30 หมุนนะคะ เริ่มกันเลย โอ้โห ดอกแรกก็เหมือนจะมาดีนะจ๊ะ โอ้โห แผ่นทองลงมาแล้วค่ะ โอ้โห แตกแล้ว เกมนี้นะคะ ถ้าแผ่นทองลงมา 5 อันนะคะ ใน 3 แถวนะ ก็จะได้รางวัลเมกะไปเลยนะจ๊ะ ได้มานะคะ 520 นะคะ ถือว่าสวยนะคะ 10 บาท ถือว่าได้อยู่นะ อ้าว ยังไง ยังไง เกมนี้ก็คล้ายๆเกมกระทิงไหม เกมวัว เกมเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เวลามันจะเข้า free spin แล้วมันจะโดดนะคะ ลงหน่อย ลงหน่อย ขอดีๆหน่อย น้องตุย น้องกระตุย ได้แครอทมา แครอทจ่ายน้อยนะจ๊ะ โอ้โห แครอทเกือบเต็มหน้า โอ้โห ทองสวยมาก แต่ล็อกบนไม่ลงนะคะ เมื่อกี้ โอ้โห อยากได้ก้อนทองน้องกระตุยอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะจ๊ะ 10 บาทไม่ค่อยแตกเลยอ่ะทุกคน หมุนต่อนะคะว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ เกมนี้ก็น่าเล่นนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองไปลองกันได้นะ วายมาดีแต่ไม่ลงเลยอ่ะ อีก98หมุนละ โอ้ยก้อนทองลงมาหน่อย วายมา2ตัว เบ็ดยี่ไม่แตกเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ขอหน่อยเหอะเลย9ครั้งนะคะ ขัดใจจริงๆกลับไปเหมือนเดิมนะคะ10 บาทน่าจะแตกดีนะคะ เห็นไหมล่ะทองเข้าเลยเมื่อกี้ วายมา สวย วาย2ตัว โอ้โหอีกแถวเดียว เอาลุ้นนะคะลุ้นจะได้อะไรนะคะ โอ้โหทองมาโอ้โหแจกเต็มๆนะคะน้องตุ่น ถ้าได้ก้อนทองลงมาอย่างนี้นะคะรับเต็มๆนะคะโอ้โห เบ็ด10แจกดีจริงๆนะคะได้มาอีก300นะคะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ได้แล้วนะคะ free spin นะคะมาแล้วรอนานมาก ขอลงนะคะลุ้นที่แผ่นทองนะคะถ้าเกิดว่า ลงแล้วเราได้5ใบนะคะมันก็จะคูณให้เรานะ ขอสูงๆหน่อย หลัก200มาหน่อยเถอะ ลงมาโอ้ยเสียดายเมื่อกี้500ลงมาแต่ไม่ได้ครบ5ใบนะคะ ต้องครบ5ใบนะคะถึงจะคูณให้นะ อุ้ย200มาแล้ว โอเค ไม่ขี้เหร่นะคะเบ็ด10ได้อยู่นะได้อยู่นะ ก็ไม่ขี้เหร่นะทุกคนได้อยู่นะ โอเคได้มา515นะคะก็ไม่น้อยนะ ถือว่าไหลดีอยู่นะคะเกมนี้ โอเคน่าจะไม่แตกเพิ่มแล้วนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ของค่าย PG นะคะก็ลองเล่นกันได้นะคะ อยากให้เล่นเกมไหนหรือว่าชอบเกมไหนเป็นพิเศษก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลย ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Bend over, make your knees to the elbow.